ดีด้วยครับผมใน JUMBOH GUITAR FIRE ผม อันนี้คือตั้งไว้หลายๆเสียงนะ โอ้โห ก็คือเริ่มล่ำเลยทีเดียวเชียว โอ้โห นะครับ อ่ะ สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับนะ JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับสำหรับเจ้า KEMPER Rack Power ตัวนี้นะครับนะโอ้โห ได้ถึง หกร้อย วัตต์ โอ้โห แม่เจ้า ดอกแบบนี้ สี่ ดอกแบบนี้อัดสบายๆ นี่ผมเปิดแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเองนะครับ เปิดเป็นลบนะครับ ไม่ได้เปิดเป็นบวกนะครับ เปิดแบบหูนิดเดียวเลยนะครับ ยังไม่ถึงกำลังของเขาเลย เพราะว่าโอ้สถานที่เรามีจำกัด <laughs> นะครับนะฮะเราก็จะเปิดได้ประมาณนี้ นะครับนะถามว่าเสียงดีไหมโอ้โหคงไม่ต้องบอกนะครับนะคือ เรียกได้ว่าเป็นแบบว่าปรับในสไตล์ของ JUMBOH GUITAR FIRE ให้ฟังกันเลยกันนะครับอ่าวันนี้เราต่อกันด้วยอ่า เอฟ ซี บี นะครับ เอฟ ซี บี ตรงนี้นะครับน่าจะเห็นอยู่นะถ้าไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวคนต้องขอแบบว่าอย่างนี้อ่านี่ครับจะเป็นตัวสีเทาๆ เอฟ ซี บี นะครับมีหลายอ่าเรียกว่าหลายอ่าหลายปุ่มอยู่นะครับนะก็เป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วกันนะครับก็เสียบสาย มิดี้สองเส้นนะครับเสียบเส้นเดียวมันจะไม่ติดนะครับต้องเสียบสองเส้นเข้าด้านหลังนะครับนะ out กับ in นะครับแล้วก็มาเสียบที่ เจ้า ฟุตสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็ตั้งเรียบร้อยเลยแล้วกันครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะพวกเจ้าไฟตั้งเสียงอะไรบ้างอันดับแรกนั่นก็เป็น โอ้โห clean แบบ เสียง reverb เขาฉ่ำมากๆจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะเวลาผมตั้งเอฟเฟกต์เนี่ยตั้งเอฟเฟกต์ให้ลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับผมจะอ้างอิงจากเจ้าเนี่ยนะครับเจ้าชุดนี้เลยนะครับก็คือเจ้าชุดนี้เลยก็คือจะต้องฟังเสียงสมมติเสียงแตกหรือเสียงโซโล่อะไรเงี้ย นะครับผมก็จะฟังมิติของมันว่าเออมันมีมิติที่ลึกหนาบางอย่างไงอะไรเงี้ยมิติของเสียงนะครับนะในในในภาคของสมมติเสียงเสียงแตกอะไรเงี้ย ใช้แอมอะไรแล้วแล้วลักษณะเอกลักษณ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องฟังแล้วก็ต้องจำให้มันขึ้นสมองนะครับนะพอเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราไปปรับสมมุติเราไปปรับ MOOER จี สองร้อยอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะ apply ใช้กับมันได้เลยอะไรเงี้ยนะครับอ่าต้องฟังอันนี้ตัวอย่างก่อนนะครับอ่ะผมก็ปรับไว้หลายๆหลายๆแอมนะบางแอมมันก็เสียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะแล้วแต่ลักษณะของแอมแล้วก็ลักษณะของการใช้งาน อ่าอย่างตัวนี้ก็เป็นเพลงตลาดทั่วไปก็จะออกแนวแบบหนาๆหน่อยอึบๆ นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเสียงโซโล่ โอ้โหเนียนจริงๆอ่ะต่อมานะครับอ่า preset ต่อมานี่ก็จะเป็นแบบว่าแนวแรงๆมันก็จะออกแบบแนวแบบว่าดิบๆหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ถึงกับแรงมากเพราะว่าผมเปิดอ่า drive เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่าลองเร่งไลฟ์สุด โอ้โหแอมเขาเนี่ยเรียกว่าสุดจริงๆ โอ้โห นะครับมันได้ทุกสิ่งจริงๆนะครับนะแล้วแต่แอมนะครับอันนี้คือผมปรับให้ฟังกันคร่าวๆนะเออนะครับแล้วแต่การเอาไปใช้งานนะครับมันมีโอ้โหเยอะมากๆเนี่ย แล้วแต่แล้วคือแล้วแต่เราเล่น อะไรเงี้ยโอ้โหเยอะมาก นะครับ นะคือพวก modulation delay reverb คือแบบครบเลยจบเลยที่นี่เลยนะครับคือไม่ต้องแบบว่า คือผมบอกเลยไม่ต้อง loop แล้วก็ได้นะครับนะบางคนจะเอาไป loop กับเอฟเฟกที่ท่านชอบก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ของผมเนี่ยคือแบบว่าคือผมว่าใช้ในเนี้ยเท่าที่เราจำเป็นจริงๆนะครับนะถ้าไม่ต้องการอะไรแปลกประหลาดไปมากกว่านี้มันก็จบแล้วล่ะ <laughs> นะครับอันนี้ก็รีวิวเสียงให้ฟังกันนะสบายๆนะอย่าไปซีเรียสนะ เสียงที่ท่านได้ยินนะมาเสียงสดๆเลยนะครับไม่มีการไป retouch หรือการตัดต่อหรือการแต่ง อี คิว เพิ่มใดๆคือเสียงจากนี่เลยหน้าตู้เข้าที่กล้องเลยนะครับอ่าคือผมอยากจะให้ฟังแบบสดๆเลยไม่ต้องมีการไปตัดต่ออะไรหรือไม่ต้องมีการเอาไมค์ไปจ่อนะครับนะเออซึ่งเอกลักษณ์ของมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามไมค์ที่เราจ่อนั่นเองเวลาเราฟังเสียงกันใน YouTube อะไรเงี้ยแต่บางทีนะครับเราอยากให้ฟังกันสดๆขึ้นเสียงเนี่ย เข้านี่เลยนะครับหลายๆคนถามมานะว่าเอ๊ะใช้ไมค์อะไรใช้อะไรอัดอะไรอย่างงี้นะครับนะผมบอกได้เลยว่าผมต้องการจะให้คุณเนี่ยได้ฟังเสียงสดๆเลยจากแอม นะคือมันออกมาไงให้มันไปงั้นเลย นะครับอ่านี่ก็มาให้ฟังกันนะไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะครับนะฟังกันสบายๆ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่าก็เลือกใช้ให้เหมาะกับ กีตาร์ของเราแล้วก็ปรับให้เหมาะกับแนวเพลงของเรานะครับอันนี้ผมก็ปรับสวยๆเล่นๆไปนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมนะหากอ่ามีคำถามไขข้อข้องใจอะไรยังไงก็สามารถจะถามมาได้เลยกับอ่า เฟซหรืออ่าเพจของผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE นะก็ต้องขอบคุณแอดมินทุกกลุ่มด้วยนะครับที่ให้ลงคลิปนะครับนะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันเนาะอ่านะครับผมก็จะมีหลายๆช่องทางหลายๆช่องทางการติดต่อใครอยากดูคลิปเยอะๆก็ไปที่ YouTube ช่องผมได้เลยนะครับใครอยาก จะดูสินค้าต่างๆในร้านของผมก็ไปดูในเพจหรือในติดตามใน Facebook ส่วนตัวอะไรอย่างนี้เวลามีของเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดตที่หน้าเฟซหรือหน้าเพจตลอดเนาะอ่าหรือว่าอยากคุยเป็นส่วนตัวจริงๆเลยก็เป็น ไลน์ แอดหรือว่าอ่าเป็น ไลน์ ของผมเลยนะครับเป็นเบอร์โทรของผมเลยเนาะอ่าประมาณนั้นหรืออยากหาข้อมูลเครดิตก็ไปใน Google ได้เลย search คำว่า JUMBOH GUITAR FIRE มันก็มีแบบโอ้ขึ้นมาเยอะเลยแล้วกันเนาะอ่ะโอเคจะไปครับ